เมื่อมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง อย่าลืมสวมถุงยางอนามัย เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ในวัยเรียน ด้วยความรักและเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
น่าจะเลยครับ ขอเฟซได้ไหมครับ ครับผมครับ
เธอทำไมไม่ทำงาน การบ้านงานคลังก็เยอะ ไม่กลัวส่งงานไม่ทันเหรอ
ไม่หรอก
จะไปไหนอ่ะ
เออน่าบอกให้ลาก็ลาไง บ๊ายบาย เธอพาเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยบอกว่าจะพาไปห้างไง
แล้วเธอเราขอมีอะไรด้วยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
นะเธอนะ ถ้าเธออยากได้อะไรเดี๋ยวเราหามาให้
ก็ได้ เธอไม่กลัวคนมาเห็นหรอ
เดี๋ยวเขาจะรีบทำให้เสร็จ
ไปไสมา
แม่นบ่อยากอายป้าเฮาไปเบิ่ง
โอ้ยเสียงหยังวะแป๊บเข้าไปเบิ่ง
เพิ่งกลับจากโรงเรียน
คือบ่ดีครับ
บ่ได้ยินเลยแม่โอ้ยหยังก็จะแม่นหกอีบ่ได้ยินแหม
เนาะอีนี่ก็จะแม่นบ่ดีค่ะเถียงพ่อเถียงแม่
หมู่บ่นี่มันจักโมงจักยามแล้วคือบ่ฮู้จักกลับบ้านกลับซอง ไปโรงเรียนครูก็โทรมาว่าโรงเรียนก็บ่ฮู้จักเข้างานก็บ่ฮู้จักส่ง
อย่ามายุ่งในชีวิตหนูออกดิ
มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่
โอ้ยโอ้ยมึงเฮ็ดกับแม่มึงจังซี่อีลูกบ่ดีไงนี่แม่มึงเด้โอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นป้าโอ้
ไปโรงเรียนก็ไปให้มันฮอดเด้อลูกเอ้ย อย่าให้คนเว้าพื้น เพราะอยากอายคน
โอ๊ยพ่อมาบ่นอะไรตอนนี้เนี่ย คนอุตส่าห์จะกินอร่อยอร่อย น่ารำคาญอ่ะ คุยดีกว่า
บอกสอนหยังก็บ่ได้น้อ
เอ้า ป้า จะมายืนหยังนี่ มันคือค่ำแล้ว เจ้าคือมายืนอยู่นี่
มายืนถ่าลูกตั๊ว มันคือนานกลับบ้านกลับซองแท้บุ
เจ้าบ่ต้องถามดอก มันเจ้าเข้าบ้านโลด มันขึ้นรถไปกับผู้ชายพุ้นๆ
เออ ขอบใจหลาย
จ้า ป้า บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว ไปไสมาเบิดมื้อเบิดคืน
หนูจะไปไหนก็ได้ เรื่องของหนู หนูโตแล้ว
ห่วย คือแข็งคำบ่ตกฟากเนี่ย พ่อตีหรือเปล่า
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ดลูก อย่าตีลูก กูบอกว่าอย่าเฮ็ดลูก
มึงสิไปไส กลับมาแม่ กูบอกให้กลับมา
เออ เราว่าเราท้อง
เขายังไม่พร้อม เธอไปเอาออกเถอะนะ ทำไมทำแบบนี้ ลูกเราทั้งคนนะ แล้วเธอจะทำยังไง เรายังไม่พร้อม เธอไปเอาออกเถอะนะ ถ้าเธอไม่เอาไปออก เราก็เลิกกันซะ
แม่ หนูขอโทษ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
บ่เป็นหยังลูก แม่ให้อภัยเสมอ ขอแต่ว่าลูกอย่าไปเฮ็ดอีกก็พอ แม่ก็ดีใจแล้ว
ดูนี่ ดูนี่ กูว่าแล้วไม่ให้มา กูให้งานที่สิหน้า กูเกือบตาย
แต่สุขา กูว่าวันที่กูหยุดอะโคตรเยอะนะ
เออ กูว่าแกติดเมื่อไหร่มันไม่ตีเท่าไหร่
ไหวไหม ให้เราไป พาไปห้องพยาบาลเปล่า
พอไหวอยู่
หยังน้ออีหล่า คือมานั่งอมทุกข์อยู่ผู้เดียว มีหยังก็บอกพี่ได้เด้อ
หนูท้อง หนูไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ หนูไม่กล้าเอาเด็กออก
ไปบอกเพิ่นโลด จั่งใดเพิ่นก็บ่ว่าหนูดอก หนูก็เป็นลูกเพิ่น หนูก็แค่ออกจากโรงเรียนมาเรียน กศน. มาหาเงินเลี้ยงลูก ส่ำนี้พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วล่ะ และพี่ก็ต้องขอโทษเด้อที่ว่าให้หนูมื้อนั้น พี่บ่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณที่ให้คำปรึกษาค่ะ
จ้า บ่เป็นหยัง
อะไรจะบอก หนูท้อง หนูพลาด หนูขอโทษ
บ่เป็นหยังลูก พ่อแม่ให้อภัยเสมอ ขอแต่ลูกเป็นคนดี พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้ว
ลูกแม่เป็นจั่งใดแม่ก็ฮักคือเก่าล่ะเอ้ย
เอ้ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ถุงยางที่ถูกต้องนะ
โอ้
สิ่งแรกที่ต้องทำคือเช็คสภาพของถุงยางว่าปกติหรือไม่
ก็แสดงว่าเราใส่ผิดตลอดดิ
มึงเคยใส่ใช่ไหม
ไม่เคย
เช็คสภาพถุงยางว่าปกติหรือเปล่าแล้วก็ เช็ควันเดือนปีที่หมดอายุ ต่อไป จำได้ไหมว่าใส่ยังไง
เหมือนผมจำได้นะ อย่างแรกนะครับ เราต้องเอาออกมาอย่างนี้แล้วก็ฉีกฝั่งนี้ครับลองทำตามผมดูครับ
คือ ไล่ถุงยางมาอยู่ฝั่งเดียวกัน
เจ๋ง
แล้วก็ฉีกออกมา
ใช่ครับ คุณแม่งเจ๋ง
จากออกมาอย่างนี้
สุดยอดเลย
แล้วยังไงต่อจำได้หรือไม่
อ๋อเราต้องใช้จับไอ้นี่ สวมเข้ามาเลย
สวมเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ ผิดด้าน ผิดด้านทุกคนผิดด้านแล้ว
ผิดด้านใช่ไหม ผิดด้านแล้วก็ต้องเปลี่ยนด้านนะ
คุณต้องเปลี่ยนด้านโอเคนะ
โอเคเปลี่ยนด้านมาแล้ว
โอ้
ปึ๊บ
อย่าไปสัมผัสโดนโอ้
โอ้ไม่
ไม่
เราได้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอันนี้ต้องสาธิต
ไปแล้วก็สวมลงไปนะ สวมลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติว่านี่เป็นอวัยวะเพศของคุณที่ค่อนข้างจะใหญ่มโหฬารเลยนะ
ใช่
เผื่อท่านใดอาจจะมีอวัยวะเพศใหญ่เป็นพิเศษหรือเป็นโรคอวัยวะเพศใหญ่
ครับ
ก็ให้จำวิธีนี้ไว้
อวัยวะเพศตีนช้างเหรอครับ
น่าจะใช่ครับ พอเราสวมเสร็จแล้วนะครับพอหลังจากนั้นเราจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปแล้วนะ
เรา <laughs> เนี่ยจึ๊กจึ๊ก
พอเราเสร็จภารกิจแล้ว
พอเสร็จภารกิจนะครับ
เราก็ต้องถอดนะ ถุงยางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะถ้าหากเราถอดผิดวิธีเนี่ยอาจจะเสี่ยงได้
เสี่ยงยังไงครับเนี่ย
เพราะว่าถ้าแบบเราถอดผิดวิธีอ่ะเขาเป็นโรคต่างๆนานาปุ๊บเราทำผิดวิธีปุ๊บ เราก็ติดโรคเข้ามา นี่คือสิ่งที่เสี่ยง
แล้วสัมผัสตรงไหนถึงได้โรค
สัมผัสตรงที่โดนอวัยวะเพศของเขาคือจุดนี้ เป็นจุดที่เสี่ยงหมด เอาไว้นะ
ครับ ผม แล้วผมจับของตัวเองยังไง
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่านี่ไม่เคยจับเหมือนกัน
<laughs> โอเคครับต่อ
เรื่องการถอดถ้าตามหลักอนามัยนะเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทิชชู่ครับเอามาครับ นี่ครับสิ่งที่เรียกว่าทิชชู่ครับ หยิบมาสักแผ่นสองแผ่นคงจะดี
ผมลืมไม่หยิบจับของตัวเองไม่เป็นเลยครับเพราะว่าเรามีอะไรอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ครับประมาณนั้น ประมาณนี้ครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องที่สุดตามหลักแล้วนะครับ
ค่อยๆนะครับ
เฮ้ยทำไมมันข้าเจ้าไม่ติดเลย
โอเคครับอ๋ออันนี้เป็นการทดลองนะครับ
เดี๋ยวต้อง
ทดลองเสมือนจริงครับ
กระชากไม่ติดโอ้กระชากไม่ติดตัวฮะ กระชากไม่ติดตัวเลย
ดีๆนะครับ
เราองคชาตเนี่ยได้ใส่กาวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ช่วยอีกนะครับเดี๋ยวมันจะ
นะครับ เพื่อ
เราห่อเสร็จแล้วนะ เราก็จะให้เบื้องหลังของเราไปทิ้งลงถังขยะนะครับ เบื้องหลังนะเดี๋ยวผมทิ้งถังขยะนะครับ
ครับ
นี่นะครับ เป็นการถอดที่เรียกว่าถูกหลัก อนามัยนะครับ นี่ก็จบไปแล้วสำหรับการถอดการใส่การสวมแล้วแต่เราจะเรียกครับมันก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้ครูเบิ่งมัน
เราเดินไป ด้วยกัน มีผึ้งและผีเสื้อตัวลาย เราจะมุ่งเดินไปยังจุดหมาย และทำตามใจต้องการ ก้าวเดินไป ด้วยกัน ไปยังใต้ร่มเงาต้นไม้